เจริญพรกับ คณะท่านเจ้าภาพ ที่ได้มาถวายภัตตาหารเพล กับ พระสงฆ์ผู้บริหาร คณาจารย์พระเจ้าหน้าที่ พระนิสิตไทยแล้วก็พระนิสิตนานาชาติ ทุกวันทำการนั้น จะมีพระสงฆ์จำนวน200 รูปโดยประมาณ อาจจะเกินบ้างก็107 108ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ทยอยกันมาตามมาตรฐาน การเฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุข เจ้าภาพ ประจำวันพุธที่ 25 สิงหาคม 2564 คณะที่หนึ่งเป็นคณะของคุณชัยวัฒน์ ถาวรวัฒนยงค์ คุณจุทชาพรนุเคราะห์ พร้อมครอบครัว คณะนี้อยู่ที่หมู่หนึ่งถนนกาญจนาภิเษก เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร คณะนี้ได้บริจาคเงิน ถวายเป็นค่าภัตตาหาร จำนวน 35,000 บาท คณะที่สองเป็นคณะของพระธีรวี คุตตจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดปากน้ำฝั่งใต้ พระมหากฤษณกิติพัทโท นักจัดการงานทั่วไป และพระพุทธพรพุทธวโร บัณฑิตปฏิบัติงาน กองกิจการนิสิต สำนักงานอธิการบดี คณะนี้เป็นเจ้าภาพ ทอดมันปลา 40 กิโลกรัม คณะที่สามเป็นคณะของคุณพรศรีวัตตานุรักษ์ ได้ถวายน้ำปานะ แล้วก็มีพระเจ้าหน้าที่ของเรา คือพระมหากุศลินพร้อมคณะ ได้เป็นตัวแทนของคณะท่านเจ้าภาพ ถวายแก่พระสงฆ์ในวันนี้ แล้วก็ อีกคณะหนึ่งเป็น คณะของผู้อำนวยการ วารีสุพรรณ คณะนี้ก็ได้ถวายส้มโอ หนึ่งลังเมื่อวาน ทางโรงครัวก็ได้ดำเนินการ ตามวัตถุประสงค์ของคณะท่านเจ้าภาพแล้ว ในนามของมหาวิทยาลัยก็ขอ อำนวยอวยชัยให้พรกับคณะท่านเจ้าภาพ ทุกท่านทุกคนทุกคณะ จงมีความสุขมีความเจริญพ้นทุกโศกโรคภัย พ้นจากอุปัตถวันตรายทั้งสิ้น พ้นจากโรคร้ายคือโควิด -19 และมีเงินทองใช้ โดยไม่ขาดมือ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา